สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ลูกปัดมิตซูสายเปย์เช่นเดิมนะคะ วันนี้ลูกปัดก็มีอะไรแปลกใหม่มานำเสนอลูกค้านะคะ ก็เห็นมีลูกค้าหลายท่าน แนะนำมาหรือว่าอยากเห็นไททัน4ประตูต่อไททัน4ประตูแต่งออฟโรดบ้างนะคะ เพราะว่าลูกปัดขายแต่ตอนเดียวซะส่วนใหญ่นะคะ วันนี้ลูกปัดได้ตามใจลูกค้าทุกท่านที่ติดตามและรอคอยรถ4ประตูที่แต่งเต็มๆบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าลูกปัดแต่งอะไรไปบ้างแต่ นี่ค่ะ สวยไหมคะ สวยจนเซลล์จะอดใจไม่ไหวเหมือนกันนะคะคันนี้อยากจับอยากจองเป็นเจ้าของเหลือเกินนะคะคันนี้เลย4ประตูนะคะ เดี๋ยวต้องอธิบายก่อนว่า รถ มิตซูบิชิของเราเนี่ยมี4ประตูด้วยนะคะ4ประตูนี้มีให้เลือกหลายรุ่นนะคะ มีทั้งเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ทั้งขับ2และขับ4นะคะ มีหลายราคาหลายออปชั่นให้ลูกค้าเลือกนะคะ จากงบน้อยๆหรือถึงงบเยอะๆ หรือว่าอยากได้เป็นตัวท็อปสุด ลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอารุ่นไหนข้อดีของ4ประตูคือมีให้เลือกหลายรุ่นนะคะ มาดูกันค่ะว่าคันนี้เราแต่งอะไรไปบ้างนะคะ ที่เห็นด้านหน้าเลยนะคะ ลูกปัดใส่กันชนหน้านะคะ กันชนหน้าฮัมเมอร์นะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ก็รองรับการใส่ winch เหมือนกับตอนเดียวนะคะ รองรับการใส่ winch ได้นะคะ ตัวนี้กันชนตัวนี้ค่อนข้างจะแข็งแรงมากนะคะ ลูกค้าติดไฟสปอตไลท์กลมคู่หน้านะคะ เพื่อให้ดูดุยิ่งขึ้นนะคะ ให้ดูสปอร์ตดูดุดูสวยดูอะไรแบบ มันลงตัวมากเลยนะคะ ตัวโลโก้ไททันสปอร์ตนะคะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการความดุความ ดุขึ้นอะไรขึ้นสามารถใส่สกู๊ปด้านหน้าได้นะคะ แต่ว่าอันนี้ลูกปัดไม่ได้ใส่สกู๊ปให้นะคะ ตัวกันชนหน้าฮัมเมอร์ก็มีหูลากให้ด้วยนะคะ ด้านหน้าเนาะ ใส่ winch นำไปลากได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ แม็กและยางลูกปัดเปลี่ยนแม็กลูกปัดเรียกว่าเป็นลายไฟดีกว่านะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกเป็นลายอะไรกัน นี่ค่ะมันจะเป็นซี่ๆแล้วก็เป็นเงาๆนะคะ ปัดเงาเพื่อให้ดู <laughs> อะไรคะเพื่อให้ดูดุยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ใส่ยางเป็นยางดอกๆแบบนี้ให้นะคะ นะคะ ซุ้มล้อค่ะ นะคะ ซุ้มล้อของแท้เช่นเดิมนะคะ นี่เลยแล้วก็ไฟสปอตไลท์บนหลังคานะคะ สวยไหมคะหรือลูกค้าอยากจะ เปลี่ยนเป็นใส่เป็นพวกถาด rack เขาเรียกว่าเป็นอะไรนะคะถาด rack ตัว หลังคาอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ เปลี่ยนแปลงได้นะ ต่อมาค่ะ บันไดข้างเราก็จัดเต็มเช่นกันปรับเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนจากบันไดข้างของเดิมเป็นบันไดข้างเหล็กแบบนี้ค่ะของ Hamer นะคะ ตัวนี้เหมือนกันนะคะ มันก็จะทำให้รับกับตัวกันชนหน้า แล้วก็รับกับรถหล่อๆของเราแบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์ลายนี้เลยค่ะ ลายยอดฮิตของปัดลายที่ติดแล้วเกิดค่ะ เกิดลูกค้าชอบมากติดแบบนี้เยอะมากเลย แล้วมันสวยจริง อยู่ในไททันตอนเดียวก็สวยอยู่ใน4ประตูก็สวยนะคะ ดูรอบๆได้เลยนะคะ สวยเนาะ สิ้นสุดการรอคอยกันเสียทีสำหรับตัวแต่งหล่อๆนะคะ นี่ค่ะเบ้ามือค่ะ กันศาสตร์เก็บให้หมดรายละเอียดนะคะ ตัว roll bar ค่ะของ Outlander นะคะ ตัวนี้มีไฟ ด้านหลัง นะคะ ตัวนี้มีไฟเลี้ยวไม่ใช่ไฟเลี้ยวไฟเบรกค่ะ อยู่ด้านหลังนะคะ จะพิเศษกว่าตัว roll bar รุ่นปกตินิดนึงนะคะ หรือลูกค้าอยากจะใส่ถาด rack เพิ่มที่เราเคยติดกันก็สามารถใส่ถาด rack ใส่เพิ่มเข้าไปได้เลยนะคะ และนี่ค่ะตัว เราก็แปลงโฉมกันชนท้ายให้เป็นรุ่นพิเศษเหมือนเดิมนะคะ นี่ไม่พิเศษเราไม่ทำเราต้องพิเศษ อันนี้เขาไปนั่งก็ได้ใช่ไหม นั่งอย่างเงี้ยเหรอ หรือว่าเอาไปทำอะไรขึ้นนั่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็แล้วแต่ลูกค้าหรือจะไปนั่งคุยกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือจะ ก็ดีเหมือนกันเนาะใหญ่ดีอะขนาดตัวใหญ่ๆยังนั่งได้เลยนะคะนี่ สำหรับที่เหยียบขึ้นไปนะคะ มีไฟถอยหลังให้ด้วยนะคะ ไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ เมื่อก่อนเคยสงสัยว่าทำไมต้องมีไฟส่องป้ายทะเบียนอ๋อถูกกฎหมายเนาะส่องเห็นทะเบียนชัดเจนไฟถอยนะคะ ครอบฝาท้ายค่ะ ตัวนี้ของเราจะเป็นเครื่อง m y w e c Clean Diesel นะคะ181 แรงม้านะคะ 2.4 ดีเซลนะคะ ตัวนี้ที่เราเอามาแต่งเป็นตัวขับ 2 นะคะ 4 ประตูตัวขับ 2 ตัวเริ่มต้นตัวที่เห็นอยู่นี้ราคา 887,000 บาทนะคะ ตัวนี้ราคาจับต้องได้ราคาไม่สูงแต่งหล่อๆดูแต่งแบบ ให้มันรถที่ธรรมดาให้ดูไม่ธรรมดาให้ดูว้าวดูหล่อแบบนี้เลยนะคะ มาดูภายในกันนิดหนึ่งไหมคะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นก็จะเป็นตัว เบาะผ้านะคะ เบาะผ้าแล้วก็เป็นหน้าจอแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเป็นตัวเบาะตัวท็อปอะค่ะจะเป็นตัวเบาะหนังแล้วออปชั่นค่อนข้างเยอะมากจริงๆ ตัวนี้ก็ออปชั่นสำหรับจับต้องได้ ราคาไม่สูงนะคะ ผ่อนเบาๆ ดาวน์น้อยๆนะคะ หรืออยากอัพสเปคเป็นตัวท็อปลูกปัดก็ยินดีค่ะ ขายทุกรุ่นนะคะ อันนี้ลูกปัดแต่งมาให้เป็นแนวทางลูกค้าที่นึกภาพไม่ออกว่าเราแต่งออกมาแล้วจะเป็นประมาณไหนลูกปัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้านหน้าเราก็ใช้วิธีการ wrap นะคะ อีกนิดนึงตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นโครเมียมนะคะ เป็นโครเมียมปัดก็ทำ wrap ดำเพื่อให้ดูดุขึ้นนะคะ นี่เนาะนี่ ลูกค้าที่เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะสิ้นสุดการรอคอยเสียทีสวยสมใจอยากที่อยากดูไหมคะ รถของเราตัวนี้ค่ะจะมีหลายสีนะคะ สีดำสีส้ม สีขาว สีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าชอบสีไหนมาจับมาจองเป็นเจ้าของได้เลยนะคะ ยังไงเดี๋ยวลูกปัดจะถ่ายรูปภาพนิ่งและคลิปวิดีโอลงให้ลูกค้าดูนะคะ วันนี้ขออนุญาตไปก่อนแล้วมาดูกันคลิปต่อๆไปว่าลูกปัดจะแต่งอะไรมาให้ดูอีกนะคะ วันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ